เอาล่ะลุยกันเลย การแข่งที่เราจะแพ้ไม่ได้เป็นอันขาด
หยุดหรือปล่อย การตอบสนองของฉัน
ฉันน่ะจะเปิดทางบนสนามด้วยอาวุธของฉันเอง
จงเจิดจรัส เพราะฉัน มาแล้ว
เพราะการแย่งตำแหน่งตัวหลัก ผมได้เรียนรู้มันมาจากคุณแล้วยังไงล่ะ
ทั้งทีมชาติและสนามแข่งนี้ พวกเราสองคนจะช่วยกัน ถล่มให้เละไปเลย
จุดที่ทำให้นายรู้สึกเจ็บ ฉันจะขยี้จนกว่าจะสาหัสเจียนตายเลยเจ้าโง่
เอ้ยหนวกหูน่า แค่เล่นให้เข้ากับฉันก็พอ
ตาฉันสักทีนะ เพราะถ้าฉันเป็นคนยิง มันจะสันติมากกว่านะ
ตอนนี้มันยังไม่จบนะ มันเพิ่งเริ่มเองไม่ใช่หรอ พวกเรานะ
ฉันแค่ตั้งสมาธิอยู่กับตัวเองก็พอ หมกมุ่นกับการแข่งนี้ซะ
สำหรับฉันแล้วการแข่งนี้เป็นเพียงแค่แท่นเหยียบสู่การเป็นที่หนึ่งของโลกก็เท่านั้น